สวัสดีครับผมนะครับอยู่กับช่องพุทธศิลป์สยามนะผมนะครับ EP นี้เป็น EP ที่4นะครับผมนะ วันนี้นะครับมีพระแบบพระดีนะครับที่มาแนะนำนะผมพระปกใบมะขามนะครับผมนะรุ่นรวยเงินล้านนะผมสำหรับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะผมนะเกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับผมก็จะมี นะครับหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะครับผมหลวงพ่อชาวัดบางบ่อนะครับผมหลวงพ่อทองนะครับตอนนี้ท่านอยู่วัดบ้านไร่นะผมตอนนั้นท่านยังอยู่วัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะครับผมนะ แล้วก็หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางชันนะครับผมหลวงพ่อล้านวัดขยายนะผมนะ วัดขนายนะผมนะ แล้วก็ แผ่นยันองค์ครูนะครับแผ่นยันองค์ครูหลวงปู่ทิมนะครับผมแล้วก็มวลสารสำคัญนะครับผมจานมือหลวงพ่อสาครนะครับผมวัดหนองกลับนะครับผมศิษย์เอกหลวงปู่ทิมนะครับผมนะ แล้วก็เพิ่มความขลังนะครับผมนะ ด้วยการเจิมสีผึ้งนะครับแมงมุมดักทรัพย์นะครับผมหาละรวย หลวงปู่สุภานะครับผมนะ มหาเถระ5แผ่นดินนะครับอายุ118ปีนะครับผมนะ เดี๋ยวเราให้ดูองค์พระนะครับผมนะ พระราคาหลักร้อยนะผมใครไม่เก็บนะครับจะเสียใจนะครับผมนะ ก็ นี่นะครับผม ตอนนี้นะผมว่ายังหาเช่าได้ตามร้านหนังสือนะครับผมนะ รายได้ส่วนหนึ่งนะผมร่วมบูรณะนะครับผม เจดีย์โบราณสมัยสุโขทัยนะผมนะอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม เดี๋ยวเราให้ดูข้างในองค์พระนะผมนะ นี่นะครับผมนะองค์พระองค์แรกนะครับผมนะ รายละเอียดนะครับผมนะเดี๋ยวเราลงกล้องให้ดูนะครับผม ถ้ากล้องไม่โฟกัสขออภัยนะครับผมนะกล้องไม่ค่อยดีนะครับผม ด้านหลังนะครับผมเป็นยันจินดาด้วยยัน5นะครับผมนะ แล้วก็เขียนว่ารวยเงินล้านนะครับผมนะปี56นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีโค้ดเม็ดงานะผมนะ นี่นะผมโค้ดเม็ดงาเป็นตัวทหารนะผมนะ องค์นี้จะไม่ค่อยชัดนะครับผมเดี๋ยวเราให้ดูองค์อื่นนะครับผม นี่นะครับผม แน่นอนครับผมแค่เกชื่อเกจินะครับผมพุทธคุณเหลือล้นนะครับผมนะ เช่นพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมนะท่านนี่เมตตานะผมนะก็ รายชื่อเกจิดังๆนะผมนะก็ นั่นแหละครับตอนนี้หาเก็บได้นะผม แล้วก็ราคาถูกเลยนะครับผมนะราคาไม่แพงนะครับผม นี่นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับผมองค์นี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันคลิปหน้านะครับผมนะ เป็น EP ต่อไปนะครับผมนะ EP หน้าจะมีอะไรมาให้ชมกันนะครับผมก็รอติดตามนะครับผมนะใครที่ชอบไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ถ้าเห็นว่าความรู้นี้ เป็นความรู้ที่ดีนะครับผมนะอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับผมก็กดแชร์ได้นะครับผมนะก็ผมจะขอบคุณมากเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ